ไม่ครับเพราะว่าฉีดวัคซีนกัน
คุณพระราดอนสินธุวาปีค่ะคุณพ
บ้านก็ฉีดทุกคนแล้ว
ราดอนสินธุวาปี
พวกเราจัดอยู่ในกลุ่มเสี่ยงไหมครับ
รายชื่อผมไม่รู้ว่าอยู่กลุ่มเสี่ยง หรือเปล่าแต่ผมอยากจะตรวจก็เลยมาตรวจ
เราอยู่ในหมู่บ้านนี้ใช่ไหมครับ
ครับอยู่ในหมู่บ้านนี้เหมือนกันก็เลยอยากจะตรวจ
พอรู้ไหมครับว่ามันติดมาจากไหนอะไรยังไง
เด็กหญิงดวงพรชัยภูธรค่ะเด็กหญิงดวงพรชัยภูธร
ยังไม่เจอ อะไรใครเลยผมก็อยู่แต่
มีค่ะ
ไร่
ครับ
นั่นนะ
คุณถนอมศรีหาบุตร
เมื่อกี้จะนั่งนี่สิ โอ้นั่งอยู่
เด็กหญิง ลักษลา คุณบุญรอดคุณ
ก็มีแต่เด็กมันก็มีเด็กน้อย เด็กน้อยก็มีได้
เด็กน้อย 6-7 คนเนี่ยอายุประมาณ
8 ปี 9 ปีประมาณนี้เยอะ
เอาอยู่ในศูนย์เด็กมันมีเดี๋ยวหรอ
เอามันติดไง
ครับผม
มัน
เลือกเลยครับตัวไหน
เริ่มต้นจากร้านขายของชำ
อืม
เริ่มต้นจากร้านขายของชำแล้วทีนี้
เด็กหญิงสิริลักษณ์
มันมีของมันมี
มาหรือยังครับ
จากคนข้างนอกมาส่งของเข้ามาพวกไอ้ร้านถูกดี
เด็กชายชนาพัฒน์ค่ะทองแสงเด็กชายชนาพัฒน์ทองแสง
ร้านถูกดีมาส่งของ มันก็เลยติดกันไปเยอะ แล้วเขามารูดของด้วยไง
อืม
มันก็เลยแออัดกัน มันก็เลยทำให้เกิด14 คนขึ้นมา แต่เราก็คิดว่าเราจะควบคุมโรคอยู่เพราะว่า
คุณจิ
ช่วงนี้เราก็ให้กักขัง
จิราชัยทิพย์ค่ะคุณจิจิราชัยทิพย์
กักพื้นที่อยู่กับของไทยของเราก่อน
ครับ
ในช่วงนี้14 วัน
อืม
แต่ถ้ามีอาการผิดปกติก็ไปที่รพ.สต.
คุณนาวาแสนวันดีค่ะคุณนาวาแสนวันดี
เราก็จะมีรถมารับ แต่ช่วงนี้ถ้าเป็นผู้ใหญ่เราก็อาจจะให้กินฟ้าทลายโจร5 เม็ด
ครับ
5 วันไปก่อนเช้ากลางวันเย็น3 เวลาหลังอาหาร
ครับ
จนกว่าอาการจะดีขึ้นแต่ถ้าลงปอดหายใจไม่ได้อึดอัดแล้วก็จะให้รถ
คุณดอกไม้คำดีละค่ะคุณดอกไม้คำดีละ
ก็ให้โทร 1669 แล้วเราจะมีรถมารับ
อืม
อยู่ที่พื้นที่เลย